ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวย <coughs> โอ้ยเอาใหม่ รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบในมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะ และเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ 93 ของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะฮะ ซึ่งในเทปนี้เนี่ยก็จะเป็นการสรุปผลแล้วก็วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้น ในศึกใหญ่ประจำเดือนตุลาคมจากทางสมาคม Impact อย่างศึก Bound for Glory 2023 นั่นเองฮะและใช่ฮะอย่างที่เราได้พูดไปตั้งแต่ในเทปที่แล้วนะคะว่าเทปนี้เนี่ยจะมีแมตช์มวยปล้ำหญิงเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นให้เราได้ recap แล้วก็รีวิวแต่ช้าก่อนที่บอกว่ามีแมตช์เดียวเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันมีแมตช์เดียวจริงๆอีกแล้วนะเพราะว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยมันมีแมตช์ชิงแชมป์โลก Impact Knockout Tag Team อยู่อีกแมตช์หนึ่งที่ได้อัดเทปไปในศึก Bound for Glory นี่แหละแต่ว่ามันดันเอาไปฉายให้ดูผ่านทาง YouTube แทนซึ่งแมตช์นั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงมากอยู่แล้วนะคะในเมื่อมันไม่ได้มีการได้เสียแชมป์เกิดขึ้นเพราะงั้นเราจะขออนุญาตไม่พูดถึงแมตช์นี้ไปแบบง่ายๆอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะคือจะหาว่าเราขี้เกียจก็ได้แหละไม่ปฏิเสธแต่ว่ายังไงถ้าใครสนใจอยากจะดูแมตช์นี้จริงๆเนี่ยก็หาดูได้ฟรีนะคะทางช่อง YouTube ของสมาคม Impact Wrestling MK Ultra เจอกับ Deonna Purrazzo แล้วก็ Tasha Steelz นะคะถ้าชอบถ้ารักถ้าสนใจก็ไปดูกันได้แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีอีกแมตช์หนึ่งที่มีนักมวยปล้ำชายแล้วก็หญิงปล้ำรวมกันได้หมดนะคะนั่นก็คือแมตช์ Call Your Shot หรือถ้าจะให้อธิบายแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยเนี่ยคือแมตช์ที่ปล้ำเหมือน Royal Rumble แล้วก็ได้รางวัลเหมือน Money in the Bank ซึ่งตัวแมตช์โดยรวมเนี่ยก็นับว่าสนุกดีนะคะมีพวกแบบว่าไคลินคิงตอนนี้คิสจีเซลชออะไรพวกนี้มาปล้ำด้วยนะคะอันนี้เราแนะนำให้ดูเนาะและสำหรับผู้ชนะของแมตช์ Call Your Shot ในปีนี้เนี่ยอันนี้เราขออนุญาตบอกเลยก็แล้วกันเนาะว่าคือจอร์แดนเกรซซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่นักมวยปล้ำหญิงชนะแมตช์นี้และจอร์ดีนเนี่ยก็ได้ใช้สิทธิ์ของผู้ชนะในการท้าชิงแชมป์โลก Impact Knockout ทันทีในศึก Hard to Kill ปีหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะเพราะงั้นหลังจากที่ทุกคนคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทุกๆคนเนี่ยได้ดูรายการเทปนี้จบลงก็คงจะไม่ต้องไปสืบกันต่อแล้วล่ะค่ะว่าจะได้ดูแมตช์ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์เส้นนี้เนี่ยเป็นใครเจอกับใครแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงตรงจุดนั้นกันเนี่ยก่อนที่เราจะไป พูดถึงแมตช์มวยปล้ำหญิงในศึก Bound for Glory ปีนี้กันนะคะ เราขออนุญาตแป๊บเดียวเลยในการประชาสัมพันธ์ถึงงาน Wrestling Mode Year End Award งานประกาศงานแจกรางวัล โดยคนรักมวยปล้ำหญิงให้กับวงการมวยปล้ำหญิง และร่วมกันโหวตโดยแฟนมวยปล้ำหญิงนะคะ ตอนนี้เราได้ทำการประกาศรายชื่อสาขาทั้งหมดของรางวัลที่จะได้แจกในปีนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยทั้ง 25 สาขารางวัลแล้วนะคะ และในตอนนี้เนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงของการเปิดให้แฟนมวยปล้ำหญิงทั้งบ้านนะคะได้ช่วยกันส่งรายชื่อผู้ที่จะมีสิทธิ์เข้าชิงในแต่ละสาขารางวัลเข้ามาเนาะก็คือถ้าใครเห็นว่าเฮ้ยรางวัลนี้คนนี้แมตช์นี้สมาคมนี้ควรจะได้รับการพิจารณาเพื่อเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงในลำดับต่อไปเนี่ยก็สามารถช่วยกันเขียนส่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยใกล้จะถึงเวลาปิดรับเต็มทีแล้ว วันที่ 25 พฤศจิกายนนี้คือวันสุดท้าย ถ้ายังไงใครสนใจอยากจะมีส่วนร่วม อยากจะช่วยกันรีบส่งเข้ามาได้เลยนะคะ แบบฟอร์มสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้ หรือสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ยังไงเราขอขอบคุณสำหรับความสนใจแล้วก็ความร่วมมือที่มีให้กันมาโดยตลอดแล้วก็นับจากนี้เป็นต้นไปด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันในรอบหน้าของงานประกาศผลรางวัล Wrestling Mode Year End Award ปีนี้นะคะ เจอกัน เอาละฮะสำหรับ Bound for Glory ในครั้งนี้นะคะ ก็ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 19 แล้วในวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคมปี 2023 นะคะ โดยที่ในครั้งนี้เนี่ยก็ได้ไปจัดขึ้นที่สนามซีเซโรสเตเดียมเมืองชิคาโก รัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะและสำหรับแมตช์มวยปล้ำหญิงทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นในศึก Bound for Glory 2023 นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 1 แมตช์ถ้วนด้วยกัน ได้แก่แมตช์ชิงแชมป์โลก Impact Knockouts ระหว่าง Trinity ซึ่งเป็นแชมป์นะคะกับ Mickie James นั่นเอง และสำหรับแมตช์ชิงแชมป์โลก Impact Knockouts ระหว่าง Trinity กับ Mickie James นะคะผลของแมตช์นี้ Trinity สามารถเอาชนะ Mickie James ไปได้นะคะด้วยการจับ Mickie James เนี่ยล็อกด้วยท่า Starstruck จน Mickie James ทนไม่ไหวต้องตบพื้นยอมแพ้ไปทำให้ Trinity กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ แล้วก็ยังคงสามารถรักษาแชมป์โลก Impact Knockouts ของตัวเองเอาไว้ได้เหมือนเดิมฮะจะบอกว่าเราตั้งธงเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะได้ดูแมตช์นี้เลยนะว่าถ้าแมตช์นี้เนี่ยมันทำออกมาได้ไม่มันเท่าหน้ากรรมการ เราคงได้สัมแมตช์นี้เละแน่ๆเลย แต่พอเข้าจริงแล้วนะคะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ไม่ได้แย่เหมือนกับหลายๆแมตช์ของ Trinity ในสมาคม Impact ในช่วงที่ผ่านมาก็แล้วกัน พูดแบบนี้ก็แล้วกันแน่นอนค่ะว่ามันไม่ใช่แมตช์มวยปล้ำหญิงที่ดีเลิศประเสริฐศรีที่สุดที่ได้เกิดขึ้นใน ศึก Bound for Glory อะไรขนาดนั้นหรอกนะคะแต่มันก็ไม่ได้เป็นแมตช์ที่น่าเกลียดซะจนไม่สมศักดิ์ศรีของศึก Bound for Glory ที่นับว่าเป็นศึกใหญ่ที่สุดส่งท้ายปีของสมาคม Impact ด้วยแล้วนะฮะคือในเรื่องของความรอหรือว่าความน่าดึงดูดตาน่าดึงดูดใจของแมตช์นี้เนี่ยเราคิดว่าไม่จำเป็นต้องพูดให้มากความเนาะในเมื่อมันเหลือล้นขนาดนั้นอยู่แล้วอะสำหรับป้ามิกกับ Trinity ที่เคยอยู่สมาคม WWE มาแล้วทั้งคู่ในช่วงเวลาที่ก็คาบเกี่ยวกันด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยกลับไม่เคยมีโอกาสมาประมือกันแบบตัวต่อตัวมาก่อนเลยบนสังเวียนของสมาคม WWE ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับใครหลายคนรวมไปถึงเราเองก็ด้วยนะคะแต่กลับมีโอกาสได้มาเผชิญหน้ากันในสังเวียนของสมาคม Impact แทนนี่แหละ ที่ที่หลาย Dream Match ของแฟนมวยปล้ำหญิงหลายคนกลายเป็นจริงนะคะโดยที่มีแชมป์ Impact Knockouts ที่ป้ามิกก็ไม่เคยเสียเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสละแชมป์เนาะไม่ได้โดนกดจนเสียหรือว่าอะไรทั้งนั้นแหละเป็นเดิมพันนะคะสำหรับแฟนมวยปล้ำหญิงหลายคนด้วยความ Impact อะไรต่างๆนานาของแมตช์นี้ความ Raw ขนาดนี้ของแมตช์นี้มันก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละแต่สำหรับเราแล้วนะคะสิ่งที่เราคาดหวังจากแมตช์นี้เนี่ยมันมีมากกว่านั้นอย่างแน่นอนฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเนี่ยเรื่องของคุณภาพแมตช์การปล้ำป้ามิกกับ Trinity อาจจะไม่ได้มีเคมีบนเวทีร่วมกันที่ดีมากขนาดนั้นนะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็มีมากกว่า Trinity กับเดียนาเปราโซก็แล้วกันคือเราสังเกตเห็นนะคะว่าทุกจังหวะการใส่ท่าจังหวะการส่งต่อท่าหรือแม้แต่การสร้าง spot การปล้ำเนี่ยมันไม่ได้มีความลื่นไหลลงตัวมากขนาดนั้นนะมีการใส่ท่าแล้วหยุดเพื่อรอใส่ท่าต่อไปแล้วก็หยุดรออีกทีเพื่อใส่ท่าต่อไปแบบนี้เนี่ยอยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียวนะคะซึ่งมันทำให้โมเมนตัมของแมตช์ไม่ต่อเนื่องเท่าที่ควรจะเป็นบาง spot เนี่ยก็ทำออกมาได้ไม่ชัดเจนจนเราไม่มั่นใจนะว่าเอ้ยอันนี้คือมันจงใจทำออกมาให้เป็นแบบนี้หรือว่ามันพลาดจริงๆกันแน่วะแต่โอเคเรามีความรู้สึกว่าทั้งคู่เนี่ยก็พยายามที่จะทำแมตช์นี้ออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะคะก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าทั้งคู่แค่ออกมาปล้ำตามใบสั่งให้มันจบๆไปทั้งอย่างนั้นน่ะคือไม่รู้สิฮะอาจจะเป็นเพราะว่า Trinity เนี่ยมีความคุ้นเคยกับสไตล์การปล้ำของมวยปล้ำนอกสมาคม WWE มากขึ้นมาอีกนิดหน่อยแล้วก็เป็นได้นะคือจากที่เราดูแมตช์การปล้ำของเธอในรายการรายสัปดาห์ประกอบรวมเข้าด้วยกันแล้วอะเราคิดว่าเธอมีพัฒนาการอยู่นะแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นพัฒนาการที่รวดเร็วพรวดพราดทันใจอะไรขนาดนั้นน่ะที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของเคมีบนเวทีที่มันไม่เข้ากันเฉ ยๆ อย่างตอนที่ปล้ำกับดีออนนาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนที่ปล้ำกับจีเซลชออ่ะแมตช์มันก็ยังออกมาสนุกได้เลยนึกออกไหม แถมเราคิดว่าแมตช์นั้นเนี่ยยังเป็นแมตช์ที่สนุกที่สุดของ Trinity ในสมาคม Impact ด้วยแล้วนะคะ ถ้ารองลงมาเนี่ยก็คือน่าจะเป็นแมตช์นี้นี่แหละ ช่วงครึ่งแรกไปจนถึงช่วงครึ่งกลางของแมตช์สำหรับเราแล้วนะคะทำออกมาได้ค่อนข้างจะเฉยๆไปหน่อยนะ แต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยก็ได้มีการ build up ขึ้นมา เพื่อใช้เร่งเครื่องในช่วงท้ายได้เป็นอย่างดีอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงท้ายที่มีการแลกท่ากันไปมาระหว่างป้ามิกกับ Trinity เนี่ยก็ถือว่ามันใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงการขโมยท่าประจำตัวของอีกฝ่ายมาใช้เนี่ยก็ช่วยสร้างความตื่นเต้นแล้วก็สีสันให้กับแมตช์นี้ได้เป็นอย่างดีเหมือนกันพูดถึงการสร้างสีสันให้กับแมตช์แล้วนะคะ จะไม่พูดถึงการทำท่า V-Lick ของป้ามิกไปไม่ได้เลยนะ คือเออะไรก็จะต้อง tribute ถึงแมตช์ใน WrestleMania 22 ตลอดเลย แต่ก็เข้าใจได้แหละ มันเป็น signature ของแกไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับการบอก Trinity ไกลๆด้วยว่าตูดหล่อนเนี่ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ ฉันชอบอยู่แล้ว แล้วหลังจาก moment นั้นเนี่ย มันก็เป็นเหมือนกับการดึงสลักให้แมตช์นี้มันมีชีวิตชีวาขึ้นไปอีกหน่อยจริงๆนั่นแหละ ส่วนผลลัพธ์ของแมตช์นี้นะคะส่วนตัวแล้วเราไม่ได้ติดขัดใจอะไรเป็นพิเศษนะ พอได้เห็นคุณภาพของแมตช์ที่ก็ทำออกมาอยู่ในระดับที่รับได้นะคะเราเองก็พลอยที่จะรับได้กับผลลัพธ์ของแมตช์ไปด้วย ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยเรารู้สึกว่าจังหวะการจบแมตช์หลายๆแมตช์ของ Trinity นะคะมันทำให้ทุกอย่างอ่ะแอบดู up ไปหน่อย เพราะว่าพอมันเข้าทางปุ๊บจับล็อกแล้วตบพื้นยอมแพ้จบเลยอ่ะมันเป็นแบบนั้นแทบจะทุกแมตช์เลยนะคะแล้วบวกกับการ transition ท่าไม้ตายที่ก็ไม่ลื่นไหลด้วยแล้วอ่ะมันยิ่งทำให้เราที่หงุดหงิดอยู่แล้วหงุดหงิดเข้าไปใหญ่นะคะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยทุกอย่างมันออกมา perfect นะ Trinity จับป้ามิกใส่ท่าล็อกได้ค่อนข้างสวยแถมมีจังหวะยื้อแย่งในช่วงท้ายนิดหน่อยเพื่อไม่ให้รู้สึกว่ามันง่ายเกินไปหรือว่าทำร้ายจิตใจแฟนป้ามิกแบบเรามากเกินไปเราก็เลยโอเคนะคะคือสำหรับแมตช์นี้เนี่ยเราคำนึงถึงเรื่องของคุณภาพของแมตช์ต่อผลลัพธ์ของแมตช์อย่างเดียวเลยอะนะคะพอจะเข้าใจใช่ไหมที่เราพูดอะคือถ้าหากว่าอันนึงเนี่ยมันทำออกมาได้ดีอีกอันนึงเนี่ยมันก็จะดีตามไปด้วยเลยโดยอัตโนมัติประมาณนี้เลยนะคะแค่นั้นเลยดังนั้นถ้าคุณภาพของแมตช์นี้ออกมาโอเคผลลัพธ์เราก็โอเคเพราะด้วยปัจจัยอื่นๆอย่างการปูเนื้อเรื่องที่เราคิดว่ารอบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความแข็งแรงมากเหมือนกับการปูเนื้อเรื่องเข้า ศึก Bound for Glory ในปีที่ผ่านๆมา อย่างปีที่แล้วของมาชากับจอดีนก็เข้มมาก ปีก่อนหน้านั้นไปอีกหนึ่งปีป้ามิกกับดิออนน่าก็เข้มไม่แพ้กันน่ะ ส่วนปีนี้เราบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะจืดชืดกว่าชาวบ้านเลยนะคะ คือมันไม่ได้ช่วยส่งให้เราลุ้นหรือว่าแคร์สักเท่าไหร่อยู่แล้วนะว่าใครจะแพ้หรือว่าชนะ เราแทบจะไม่ได้โฟกัสกับเรื่องนี้เลย เราโฟกัสอยู่กับแค่คุณภาพของแมตช์ล้วนๆ หรือแม้แต่ปัจจัยภายนอกอย่างการอยากให้รุ่นใหญ่กว่าอย่างป้ามิกเนี่ยมาฝังกลบรุ่นเล็กกว่าอย่าง Trinity เลย และด้วย Star Power ของ Trinity ในตอนนี้เนี่ยก็ยังส่งผลดีกับสมาคม Impact มากกว่านะคะ เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยก็อาจจะหมายรวมไปถึงในอนาคตอันใกล้ที่สมาคม Impact เนี่ยกำลังจะ rebrand กลับไปเป็นสมาคม TNA เตรียมผงาดขึ้นมาเป็นเบอร์ใหญ่อีกครั้ง หลังจากที่ตั้งหลักเป็นเบอร์รองมานาน คือด้วยปัจจัยทั้งหมดที่ว่ามานี้เนี่ยเราคิดว่ามันไม่น่าเป็นที่กังขาอีกต่อไปแล้วนะคะว่าทำไม Trinity ถึงยังคงต้องรักษาแชมป์ในแมตช์นี้ได้อยู่ต่อไปนะคะต่อให้ป้ามิกเนี่ยจะเป็นเหมือนกับตัวหยุดแชมป์รุ่นใหม่ที่กำลังจะ overpower มากเกินไปอยู่ทุกๆ ครั้งอย่างครั้งของดิออนนาหรือว่าจอดีนเองก็ดี แต่ว่าครั้งนี้มันไม่เป็นแบบนั้นแล้วล่ะฮะ เพราะว่าทุกๆอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจึงขอให้คะแนนของแมตช์นี้เอาไว้ที่ 3.25 ดาวด้วยกันนะคะ ก็อย่างที่เราได้บอกไปเมื่อตะกี้นี้เนาะว่าสมาคม Impact ที่เรารู้จักกันเนี่ยกำลังจะ rebrand กลับไปเป็นสมาคม TNA อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเรารู้สึกดีใจนะ ถ้าหากว่าเป้าหมายของการกลับไปเป็นสมาคม TNA อีกครั้งหนึ่งเนี่ย คือการกลับไปพร้อมสู้รบปรบมือกับสมาคมมวยปล้ำอื่นๆในระดับ mainstream หลังจากที่อยู่ในช่วงที่เหมือนกับพักฟื้นมาเป็นระยะเวลาหนึ่งภายใต้ชื่อของสมาคม Impact นะคะเราก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากเห็นจริงๆนะว่าการกลับมาแล้วก็ต่อสู้อีกครั้งหนึ่งในการแข่งขันระหว่างสมาคมมวยปล้ำต่างๆในอเมริกาเนี่ยคือแน่นอนนะคะเราไม่คาดหวังว่ามันจะไปท้าชนแล้วแบบชนะหรืออะไรแบบนั้นหรอกแต่คาดหวังว่ามันก้าวกลับขึ้นมาในจุดนี้แล้วเนี่ยมันจะไม่ถอยหลังกลับไปในจุดเดิมอีกใช่ไหมเพราะอย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าสมาคม TNA สมาคม Impact เนี่ยมีประวัติเรื่องของการแบบว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอยู่บ่อยๆอะนะแต่ถึงแม้สภาพเหมือนจะปางตายอยู่หลายครั้งก็ไม่เคยตายสักทีหรือบางคนก็อาจจะบอกว่ามันตายแล้วมันฟื้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะคือตอนนี้เนี่ยเราก็เบื่อกับการที่มันเป็นแบบนั้น แล้วอะนะอยากให้มันฟื้นแล้วมันพังงาดแล้วมันยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งได้จริงๆสักทีอย่าได้ตายๆฟื้นๆอีกเลยนะคะเดี๋ยวมันจะตายเอาจริงๆเข้าเนี่ยนะฮะยังไงก็รอติดตามดูกันแล้วกันว่าหลังจากที่มันกลับไปเป็นสมาคม TNA แล้วมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงนะฮะซึ่งมันจะเปลี่ยนจากสมาคม Impact กลับไปเป็นสมาคม TNA แบบเป็นทางการเนี่ยก็ในศึกแรกของปี 2024 อย่างศึก Hard to Kill นั่นเองนะคะและก่อนที่จะจากกันไปนะคะในเทปนี้เราก็ต้องขอแวะมาขอบคุณสำหรับสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะคะที่ได้กดสมัครสมาชิก YouTube Membership ของช่อง The Catbian เข้ามาเนาะไม่ว่าจะเป็นสมาชิกในระดับลูกแมวแมวบ้านหรือว่าแมวป่าก็ดีนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ให้การสนับสนุนที่ผ่านมาแล้วก็การสนับสนุนมาโดยตลอดรวมไปถึงจากนี้เป็นต้นไปด้วยนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยคือท่อน้ำเลี้ยงหลักของช่องเรารายการเราณขณะนี้เลยขอบคุณมากๆสำหรับการสนับสนุนทั้งรายการนี้แล้วก็รวมไปถึงรายการอื่นๆในเครือของ The Catbian เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณมากเลยและก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะคะสามารถติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการ Wrestling Mode ได้ทางช่อง YouTube The Catbian แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian เช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian นะคะก็สามารถกดติดตามได้เลยเพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode นะคะและสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian สามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพดีๆแบบนี้ออกมาได้อีกก็สามารถสนับสนุนได้นะคะโดยการโดเนทผ่านทางบัญชีธนาคารหรือว่าทาง True Money Wallet ก็ดีนะคะหรืออีกหนึ่งช่องทางเช่นเดียวกันนะคะที่สามารถสนับสนุนช่องของเราและรายการของเราได้นะคะนั่นก็คือการกดสมัครสมาชิก YouTube Membership ของช่องเรานะคะมีหลายราคาหลายระดับด้วยกันเนาะยังไงถ้าสนใจสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้และถ้าหากว่ากดเข้ามาให้กันเนี่ยเราจะรู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีฮะ